ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้เยอะๆขอทีมงานต้องโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปให้มัน
ไผเป็นไผ ทิศทางองศาเยี่ยม
โกแก่นะครับ บนฟ้านะครับ
ไปกับสี่สิบกำปั้นนะครับบอกไฟวังนี้นะครับ
นี่มองมันจะได้เพิ่มนะลูกพี่
อ่ะเบิ่งไปจะรวบแล้วกัน
นี่ละมันขึ้นจังสี่ล่ะ มองมันได้เพิ่มนะครับ โยกออกลูก โยกออกเปลี่ยนออก อ่า หัวไปแยม เขาลุกท่วมบังครับ นายกสั่งลุย
นายกโอ๊ต
นายกโอ๊ต
นายกห้วยไร่ เสียเดชลิศซิ่ง จากไก่คำ
ระดับเสียเดียดระดับนายก
ตั้งแต่ไม่ใส่เราเลยบอกไฟบางทีนะ บอบอบอเอาค่าตัวพ่อบาทนะครับบ่ได้จ่ายค่าตัวเด้อ
ยังเผาควันหนาๆนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่าง
ตรงตรง
นี่ยังกันละบาน ข้างในไหม มันจะเบาหลายกับเผาไปนะครับเผาไปเรื่อยๆ
ครับผมทุกอย่างยังบอสรุปนะครับเบิ่งกันไปก่อนนะครับเพราะคนยังปิดตลอด ทุกอย่างยังไม่สรุปนะครับรอฟังไปเรื่อยๆ
ก่อนจะเริ่มจะจางออกจางออกนะครับ ระบบการทำงานหัวข้อสมบูรณ์นะครับ
โกแก่นะครับ โกแก่นะครับ
ส่วนตัวเขาตรงกลางของฟุ้งควันนะครับ ตอนเริ่มจางออกจางออกแล้วก็โยก
เดี๋ยวเขาขึ้นไปทางเครื่องนะครับ
อ่านในเบื้องต้นนะครับสรุป หางดี ดูกันไป
อาจเป็นบั้งไฟที่ปัจจัยเยอะนะครับพี่น้อง
โอ้ย
อ่า
ขอเสียงนะครับ
อ่าบริเวณติดตามด้านในนะครับ
เขาก็เห็นสมบัติ
อ่า อาการเดินทางดีนะครับวางหางสูงอ่าทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ วาดลวดลายอยู่กลางอากาศ ควันติดโปรยปลายบางๆนี่คือบริบทของโกแกนะครับในตอนนี้
อย่านะ
เอาตู้เอาตู้
เออจังเราไปได้ดักล่อตัวเลขกลมๆ
อย่านะ
บอกไปหลายกับอะไรเลยตัวตัวมันแย่สวง
สองร้อยผ่านไป
สองร้อยพันไป
ครับคุณดีกับเชียร์กันไปนะครับ
ครับ
เออถ้าว่าพลาดแล้วพลาดได้ก็ว่ากันไปคุณดีกับเชียร์กันไปเป็นธรรมชาติในการตัดสินนะครับ
แมนครับ
เอาใจทั้งสองฝ่ายนะครับมาแพ้ชนะกันจะค่อยว่ากันนะครับเป็นที่ไหนว่าจังสั้นเด้อท่านนะครับ
ถือว่าการเดินทางในจังหวะนี้ยังดีอยู่นะครับ โยกดีวนดี ขอบคุณท่านนายกโอ๊ตความทั้งเสียเดชนะครับ แล้วก็รอฟังตัวเลขจากศูนย์เวลาไปนำ มับแมบมับแมบ สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อ่า จอมยุทธถึงกับนอนบ่หลับนะครับ <laughs> เอาตำแหน่งหางนะครับอยู่เหนือกลุ่มบอลเก่าของเจ้าของขึ้นไปประมาณหนึ่งว่านะครับ คอยโยกคอยเกิดโต เบาๆนิ่มๆ เปลี่ยนด้านขวาประจันเอาตัวเอา
สองร้อย ครับ
อยู่บ่กำลังบ่
เจ็ดสิบคะแนนผ่านไปถือว่าสดใสสาบซ่ามากๆนะครับแต่อยู่ในรูปลักษณ์นี้นะครับพี่น้องบอกพี่บอกน้อง
ไม่เขื่อนเลย
สุดยอดของการเดินทางสมซาสมลือ
หลายมือว่านนะครับองศานี่
แน่นอนของเขา นายกโอ๊ต
สบายสบายสี่ร้อยสามสิบคือเก่า
เสียเดช
สี่ร้อยสามสิบคือเก่า
บาทเขียวพื้นๆครับ สามร้อยผ่านไป
สามร้อยผ่านไป
ถ้ายังอยู่ในสภาพนี้บอกพี่บอกน้องตัวเลขที่คุยกันนั้นสบายมากนะครับ
ตอนนี้คลื่นเป็นยังไงครับคลื่นเป็นยังไงนี่
คนขาวจุดน้อยๆเป็นย้ำเป็นย้ำเลยพี่น้อง
คลื่นเป็นยังไงครับ
แน่นอนของเขาอยู่นะครับยี่สิบผ่านไป ใส่หัวเป็นตัวเดินตกเครื่อง
เบิ้งเบิ้งเมฆขาวๆเบิ้งเมฆนะครับเบิ้งคนขาวๆเป็น ทะแยงนะครับจะเครื่องตัวหรือว่ากระทบนะครับตอนนี้ เนี่ยเหลี่ยมภาพพี่น้องเบิ้งนะครับ
สี่สิบผ่านไป
อ่าเบิ้งเลยนะครับมา เบิ้งเลขสี่ร้อยยี่สิบท่าน
นายกโอ๊ตสั่งลุย ปากขาวหนึ่งว่าหัวทางขวาหางด้านซ้ายเลขหกสิบกระขามแล้วนะครับ เบิ้งพุละตัวเลข ตามที่ไอ้รอดมาพุละ เทียบเลยนี่เออเทียบรอด <laughs> แน่นอนของเขาเบียดตะเข็บด้านซ้ายมือของปากเขาขาวแจ้งแจ้งพี่น้องแปดสิบผ่านปาก สุดยอดนะครับ เก้าสิบกะขามแล้วนะครับ ช่องจุกจิ้วนี่ละที่สุดนะครับ สี่ร้อยผ่านไป